สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับก้อยนะคะ ก็อยู่ที่ อีซูซุออโต้เซ็นเตอร์ ค่ะ และรถที่ก้อยจะให้ลูกค้าดูภายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Highlander Z สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ภายในของ Z เกียร์ออโต้นะคะ ก็คือ จะมีจอ เจ็ด นิ้วนะคะ อันนี้ค่ะเป็นจอ เจ็ด นิ้ว แอร์ ด้านแอร์แล้วก็ปรับแรงลมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ก็คือจะมีด้านซ้ายนะคะ เป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงรับโทรศัพท์ เพราะรุ่นนี้มัน built-in Bluetooth อยู่แล้ว ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นพวก Cruise Control นะคะ ซึ่งตัว Z ก็จะเพิ่มมาจากตัว แอล ดี เอ นิดนึงก็คือตรง Cruise Control เบาะหนังที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแบบใหม่ก็จะเป็น Coolmax นะคะ อันนี้ช่วยระบายความร้อนได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นสีดำโอบกระชับกับผู้โดยสารนะคะทำให้เวลาลูกค้านั่งนะคะ คือเบาะมันจะกระชับตัวเราอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราขับขี่สบายไม่เหนื่อยค่ะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะทำให้ดูดุดันแล้วก็เข้มขึ้นค่ะ ถ้ายังไงก็คือลูกค้าถ้าอยากชมรถตัวจริงก็คือรถจะอยู่บนโชว์รูมของเราก็จะมีรถให้โชว์ตลอดเลยนะคะ ถ้ายังไงจะเข้ามาดูรถยังไงโทรหาก้อยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เก้า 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 เจ็ด ก้อยรอให้บริการอยู่ที่โชว์รูมเลยค่ะ ยังไงโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ